อากาศที่เราสูดหายใจเข้าไปในระหว่างวัน เป็นอากาศที่เต็มไปด้วยฝุ่นละออง และควันพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ต่างๆ หรือขณะที่เราขับรถอยู่บนท้องถนน อากาศที่เต็มไปด้วยควันพิษจากการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้เกิดอากาศพิษภายในห้องโดยสาร เป็นอันตรายต่อชีวิตเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ไทยเนี่ยอยู่อันดับที่ 13 ของการปล่อยสารก่อมะเร็งโดยเฉพาะที่กทมนะครับงานวิจัยเราก็พบว่า 70-80% ของสารก่อมะเร็งในกรุงเทพมหานครเนี่ยมาจากไอเสียยานพาหนะ ตอนนี้คนเป็นภูมิแพ้กันเยอะมาก เหตุผลที่เป็นภูมิแพ้กันเยอะส่วนหนึ่งไม่ใช่มาจากไรฝุ่นไม่ใช่มาจากหนูหรือแมลงสาบหรืออะไรนะครับ ห้องที่มีเครื่องถ่ายเอกสารเยอะๆเช่นในสำนักงานนะครับพวกนี้จะมีมลพิษอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งในสาเหตุนั้นก็มาจากพวกสารเคมีที่ระเหยออกมาจากวัสดุต่างๆที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
แต่ปัจจุบันนี้มนุษย์เราโชคดีครับ ที่วันนี้เราสามารถเลือกอากาศบริสุทธิ์ให้กับร่างกายของเราเองได้
Fresh air Surround สามารถปรับพื้นที่ในการฟอกอากาศได้ตั้งแต่ 28 ตารางเมตร ถึง 279 ตารางเมตร
ด้วยลักษณะเฉพาะของ Fresh Air Surround ที่ใช้สุดยอดออกไซด์อิออนและไฮโดรเปอร์ออกไซด์ที่สร้างจากเทคโนโลยี Active Pure เพื่อขจัดสิ่งปนเปื้อน และยังสามารถสลับขั้วบวกและลบของอิออน เพื่อกำจัดอนุภาคเล็กในอากาศที่อาจก่อให้เกิดอันตราย และที่สำคัญ Fresh Air Surround ยังใช้เทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในยานอวกาศขององค์การนาซาอีกด้วยครับ เพื่อการใช้ Fresh Air Surround ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ให้ติดตั้งไว้ในที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใกล้จุดที่เกิดมลภาวะ หรือพื้นที่ที่มีการใช้งานมากๆ การใช้ Fresh Air Surround ปุ่ม Power ที่รีโมทหรือด้านหน้าตัวเครื่องมีไว้ เปิด ปิด ส่วนพัดลมสามารถปรับความเร็วได้ 5 ระดับ โดยไม่ส่งผลถึงประสิทธิภาพการทำงานของเครื่อง หากเลือก High Mode จะสามารถปรับค่าการฟอกอากาศได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เมื่อต้องการบำรุงรักษาหรือทำความสะอาด จะปรากฏคำเตือนที่หน้าจอ Away Mode ใช้โหมดนี้เพื่อประสิทธิภาพเป็นครั้งคราว หรือเพื่อรับมือกับกลิ่น หรือปัญหาที่เกี่ยวกับอากาศที่รับมือยาก แต่ต้องระวังอย่าให้มีคนอยู่ในพื้นที่เมื่อใช้โหมดนี้นะครับ
หลังจากที่น้ำท่วมแล้วพี่กลับเข้าไปในบ้านเนี่ยอากาศไม่ดีเลยอับชื้นมากมีทั้งเชื้อรา มีทั้งกลิ่นอับ บรรยากาศเสียมากๆหลังจากที่เราได้ใช้ Fresh Air นะคะสดชื่นขึ้นมากๆนะคะ
หลังจากที่เราประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมใหญ่ มันมีเชื้อราที่อยู่ในบ้าน เราสัมผัสได้เลยว่ากลิ่นมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ กลิ่นความชื้น กลิ่นแบบว่าอับๆไม่อยากหายใจ ปรากฏพอมาตั้งที่บ้านเนี่ย ประมาณได้2 วันนะคะ ราที่ขึ้นตามผนังเนี่ย มันหายไปได้ยังไง ดีใจที่ ได้กำจัดมันทิ้งได้อะ
ต้องบอกว่า Fresh Air Surround เนี่ย มันเป็นเครื่องที่ถูกพรูฟจากกระทรวงกลาโหมของอเมริกา ตอนที่911 ก็คือตอนเครื่องบินถล่มเพนทากอนเนี่ย Fresh Air Surround ตัวนี้ค่ะที่ส่งไปช่วยให้เพนทากอนเนี่ยสามารถขจัดฝุ่นควันพิษได้ภายในเวลา 24 ชั่วโมงจนกระทั่งเครื่องนี้ได้รับการขอบคุณจากกระทรวงกลาโหม ก็เป็นที่ยืนยันได้ถึงคุณภาพ คนเราเนี่ยต้องใช้อากาศหายใจนะคะ แล้วก็ ถ้าเราไม่มีอากาศหายใจ 3 นาทีเนี่ยเราก็ตายนั้นดิฉันคิดว่าการมีอากาศที่บริสุทธิ์ มีออกซิเจนสูง แล้วก็มีความสะอาดเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับทุกคน วันนี้คุณมีโอกาสที่จะเลือกอากาศเข้าสู่ร่างกายด้วยตัวคุณเองได้แล้วค่ะ
Fresh Air Surround ราคา 39,967 บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงเครื่องละ 33,167 บาทเท่านั้นครับ วันนี้คุณเป็นเจ้าของ Fresh Air Surround ได้ง่ายมากครับ เพียงคุณผ่อนชำระกับกรุงไทยธุรกิจ Leasing เดือนละ 3,685 บาท 22 สตางค์ และพิเศษสุดๆ ผ่อนชำระตอนนี้ดอกเบี้ย 0% นานถึง 10 เดือนเลยครับ
Fresh Air Surround เครื่องผลิตอากาศบริสุทธิ์เครื่องแรกและเครื่องเดียวที่องค์การนาซารับรองครับ วันนี้คุณสามารถเลือกอากาศบริสุทธิ์ได้ด้วยตัวของคุณเองครับ